สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็เป็นประจำทุกๆวันนะครับที่ ผมจะนำเอาเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมและผู้ที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai เนี่ยได้รับทราบกัน เราได้เจอกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งก็ขอความกรุณานะครับช่วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการกด Subscribe หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ผมก็อยากจะนำเรื่องราวเบาๆ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ ซึ่ง ในปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะ คิดเหมือนผมหรือเปล่าก็ไม่ทราบว่า น้ำดื่มที่ผสมกับวิตามินต่างๆเนี่ย กำลังได้รับความนิยม จาก ผู้บริโภคโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัยรุ่นและก็ ผู้ที่รักสุขภาพทั้งหลาย แต่เราจะดื่มน้ำดื่มซึ่งผสมวิตามินต่างๆเนี่ย ได้ยังไงที่จะให้มันมีประโยชน์จริงๆ ไม่ใช่ไปซื้อมาแล้วเนี่ย ก็แพง ดื่มก็ไปแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนักกับร่างกายของเรา วันนี้ผมจะนำเสนอในส่วนของวิตามินซี เราจะดื่มวิตามินซีแบบน้ำ เจลลี่ หรือเลือกกินแบบไหนดีให้ได้ประโยชน์สูงสุด ในยุคที่เราเนี่ยตั้งเป้าหมายว่าอยากจะมีสุขภาพดี มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเป็นเหมือนเกราะป้องกันจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆประกอบกับไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ที่มันเคร่งเครียด และที่สำคัญคือเราเผชิญกับมลภาวะต่างๆการเลือกรับประทานผักและผลไม้ที่ไม่หลากหลายหรือสดใหม่ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยลดต่ำลง ดังนั้นตัวช่วยสำคัญในการเสริม สร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราได้ในเวลานี้ก็คือ วิตามินซี หนึ่งในวิตามินที่เรียกได้ว่าเป็นวิตามินสามัญประจำบ้าน และการมาถึงของวิตามินซีที่อยู่ในรูปของเครื่องดื่มเสริมวิตามินซีหรือวิตามินซีแบบเจลลี่ ที่มาแก้โจทย์คนที่ต้องการดูแลสุขภาพฉบับเร่งรัด ด้วยคอนเซปต์ที่ว่า ดื่มง่ายสะดวกหาซื้อง่าย ในราคาที่จับต้องได้ ทำให้ใครหลายคนนะครับติดใจกับการดื่มวิตามินในรูปแบบของเครื่องดื่มมากขึ้น แต่เราเคยสงสัยไหมครับว่า หากเราหวังผลในเรื่องของการดูแลสุขภาพ หรือการเสริมภูมิคุ้มกันมากกว่าความสดชื่น แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า เครื่องดื่มเสริมวิตามินแบบไหน ที่ร่างกายจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ เรามา checklist เลือกเครื่องดื่มวิตามินซีที่จะให้ผลดีต่อสุขภาพกันดีกว่าครับ เราลองมาดูกันสิครับว่า ถ้าคุณเดินเข้าไปเลือกเครื่องดื่มเสริมวิตามินซีสักแบรนด์หนึ่ง ในร้านสะดวกซื้อ อะไรบ้างล่ะครับที่คุณควรพิจารณาก่อนที่จะหยิบ แล้วก็เดินไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์ อันดับแรกเลยครับ คุณต้องเลือกดูปริมาณวิตามินซีต่อขวดก่อน วิตามินซีที่ใส่มาในเครื่องดื่มเสริมวิตามินซีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือวิตามินซีสังเคราะห์หรือที่เรารู้จักในชื่อของกรด ascorbic acid ซึ่งเป็นวิตามินซีสังเคราะห์ที่คิดค้นขึ้นมา เพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เพิ่มความแข็งแรงให้เม็ดเลือดขาว และทำให้เม็ดเลือดขาวสามารถทำหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคต่างๆ ที่เข้าสู่ร่างกายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่หากใส่ในปริมาณที่ต่ำกว่าที่ร่างกายต้องการ ก็ไม่ได้มีผลในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันเสียทีเดียวนะครับ ซึ่งจากวารสารทางการแพทย์เนี่ยระบุว่า ขนาดรับประทานเพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน หรือช่วยลดความรุนแรง และระยะเวลาในการเป็นหวัด เราต้องรับประทานวิตามินซีปริมาณสูงถึง 1,000 ถึง 3,000 มิลลิกรัมต่อวันเลยทีเดียวครับ และถ้าไปสำรวจบรรดาเครื่องดื่มเสริมวิตามินซีหรือเจลลี่ตามร้านสะดวกซื้อ เราก็จะพบว่าปริมาณวิตามินซีต่อขวด จะอยู่ที่ประมาณแค่ 100 ถึง 120 มิลลิกรัมต่อขวดเท่านั้น แต่หากเป็นการทานเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ป้องกันโรคหวัด ขนาดรับประทานจะอยู่ที่ 1,000 มิลลิกรัมขึ้นไป นั่นหมายความว่าหากจะพึ่งพาการดื่มเครื่องดื่มเสริมวิตามินซีเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เราจะต้องดื่มมากถึงปริมาณ 8 ขวดต่อวัน ซึ่งเราคำนวณจากเครื่องดื่มวิตามินซีที่มีส่วนผสมของวิตามินซี 120 มิลลิกรัมต่อขวด เราถึงจะได้วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม ซึ่งในปริมาณวิตามินซีต่อขวดนั้นอาจสลายตัวไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ ดังนั้นตรงนี้เราจำเป็นต้องเข้าใจให้ชัดเจนนะครับ ส่วนที่ 2 ให้เราดูส่วนประกอบบนฉลากข้างขวด ถัดจากเรื่องของปริมาณวิตามินซีต่อขวดที่ร่างกายจะได้รับแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความกังวลใจของคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพจริงๆนั่นคือเรื่องของปริมาณน้ำตาล ที่ใส่เพิ่มเข้ามาเพื่อปรับรสชาติให้เปรี้ยวน้อยลง ให้รสหวานมากขึ้น ซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีทั้งใส่น้ำตาลหรือสารให้ความหวานทดแทนเข้าไปเป็นสัดส่วนหรือเปอร์เซ็นต์แตกต่างกันไปครับ แต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ปริมาณ 10-15 กรัม หรือปริมาณ 3 ช้อนชา มันก็เยอะอยู่ทีเดียวนะครับ ซึ่งในปริมาณความต้องการน้ำตาลของร่างกายคนเราเนี่ยต่อวันเนี่ยต้องการไม่เกิน 6-8 ช้อนชา หรือ 24 กรัมต่อวัน ซึ่งได้รับจากอาหารและเครื่องดื่มต่างๆในระหว่างวันอยู่แล้ว และถ้าร่างกายได้รับน้ำตาลเพิ่มขึ้นไปอีก ร่างกายก็จะไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้แทนพลังงานได้หมดในทันที ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้น โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วนะครับ และถ้านำน้ำตาลเหล่านี้ไปใช้เป็นพลังงานไม่หมด มันก็จะตามมาด้วยการมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ นอกจากปริมาณน้ำตาลที่ใส่มาให้แล้วเนี่ย หากเราพลิกดูขวด ซึ่งส่วนประกอบสำคัญโดยประมาณจะพบว่ายังมีส่วนประกอบอื่นๆ เช่นวัตถุกันเสีย และสารแต่งกลิ่นธรรมชาติ ถึงแม้ว่าจะใส่มาในปริมาณที่ปลอดภัย แต่เราก็อาจจะต้องตะขิดตะขวงใจอยู่ดีแหละครับ ที่รู้ว่ามันมีวัตถุกันเสียหรือสารแต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติ ซึ่งเป็นสารสังเคราะห์ เป็นหนึ่งในส่วนประกอบหลักส่วนหนึ่งของเครื่องดื่มเสริมวิตามินซีอยู่ดี เรื่องนี้เราก็ต้องมาพิจารณากันเองนะครับว่าเราจะยอมรับในเรื่องของสารที่ใส่เข้าไปนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ตัวที่ 3 ครับที่เราจะต้องดูก็คือ ดูบรรจุภัณฑ์ที่รักษาสภาพวิตามินซีเอาไว้ว่ามันยังคงอยู่อีกหรือเปล่า ถ้าเทียบวิตามินซีทั้งหมดที่จำเป็นต่อร่างกาย วิตามินซีเป็นตัวที่เกิดการสลายตัวได้รวดเร็วที่สุดในบรรดาวิตามินทั้งหมด เมื่อได้รับความร้อนไม่ว่าจะมาจากแสงแดด จากการหุงต้มหรือการแปรรูปด้วยความร้อนในกระบวนการผลิต หรือขั้นตอนการบรรจุภาชนะ ด้วยเหตุนี้แหละครับ วิตามินซีจึงจำเป็นต้องเก็บรักษาในบรรจุภัณฑ์ที่สามารถปกป้องวิตามินซีจากแสงหรือความร้อน เพราะฉะนั้นการเลือกดื่มเครื่องดื่มเสริมวิตามินซีคงต้องพิจารณาว่าบรรจุภัณฑ์แบบไหนที่คงสภาพวิตามินไม่ให้มันเสื่อมสลายไป หรือต้องถูกสลายตัวจากความร้อน แสงแดด หรือความชื้นได้บ้าง ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะได้ดื่มน้ำเปล่าๆ โดยที่ไม่ได้มีวิตามินซีอยู่เลย แต่มันมีแค่น้ำตาลอยู่เท่านั้น ส่วนที่ 4 ครับที่เราต้องดู ให้เราดูสารคงสภาพวิตามินซีเมื่อเข้าสู่ร่างกายของเราไปแล้ว เนื่องจากวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินในกลุ่มที่สลายตัวได้อย่างรวดเร็วก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงมีการนำเอาสารธรรมชาติที่ชื่อว่าไบโอฟลาโวนอยด์นำมาใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญในวิตามินซีด้วย เนื่องจากมีผลการศึกษานี้พบว่าไบโอฟลาโวนอยด์เนี่ยมีผลการดูดซึมของวิตามินซี โดยมีผลเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมวิตามินซีผ่านเส้นเลือดฝอย ซึ่งช่วยให้การดูดซึม วิตามินซีเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยไบโอฟลาโวนอยด์เนี่ยยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องวิตามินซีจากการถูกทำลาย และช่วยเสริมการทำงานของวิตามินซี ช่วยดูแลฟื้นฟูเซลล์ของร่างกายของเราด้วย ตัวที่ 5 ครับที่เราจะต้องดูคือมาตรฐานความปลอดภัย ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่หาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปแล้วนะครับ แต่มาตรฐานการผลิตและความปลอดภัยของอาหารที่คุณเนี่ยนำเข้าสู่ร่างกายเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรจะมองข้าม สำหรับอาหารและเครื่องดื่ม มาตรฐานการผลิตและความปลอดภัยที่ควรมองหาจากบนฉลาก เช่น เครื่องหมายอย.หรือเครื่องหมาย GMP ซึ่งมาตรฐานรับรองการผลิตอาหารให้ปลอดภัย ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกรับรอง มีผลการตรวจสอบทั้งเรื่องของวิธีผลิต เครื่องมือเครื่องใช้ในการผลิต และการเก็บรักษา เพื่อให้เราเนี่ยมั่นใจได้ว่า เครื่องดื่มเสริมวิตามินซีที่ผลิตออกมานั้นเนี่ยได้มาตรฐานการผลิตและปลอดภัยจนถึงมือผู้บริโภค ตัวที่ 6 ครับที่เราจะต้องดู คือความน่าเชื่อถือของแบรนด์หรือยี่ห้อนั่นเอง ทุกวันนี้เนี่ยเมื่อเราเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยจะพบว่า มีเครื่องดื่มเสริมวิตามินซีเรียงรายให้เราเลือกอยู่หลายแบรนด์ มีทั้งสีสันดีไซน์ของการบรรจุภัณฑ์ที่สะดุดตา หรือแม้แต่การดึงเอาคนดังที่มีอิทธิพลทางความคิด มาสร้างการรับรู้ของเครื่องดื่มวิตามินซีแบรนด์ต่างๆ เหล่านั้น จนเราเนี่ยหลงลืมที่จะพิจารณาไปถึงประสบการณ์หรือความเชี่ยวชาญของผู้ผลิต ที่การันตีได้ถึงคุณภาพของวิตามินซีที่จะได้รับประสบการณ์หรือความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของผู้ผลิต สะท้อนได้ ถึงมาตรฐานการผลิตองค์ความรู้ที่สั่งสมประสบการณ์มาเป็นระยะเวลาอันนาน ซึ่งตรงนี้เป็นประการที่สำคัญอย่างยิ่ง ตัวที่ 7 ครับ เราต้องเลือกความคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไป การเลือกเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงเนี่ย และเราต้องการต่อยอดไปถึงการมีสุขภาพดีด้วยวิตามินซีเนี่ยถือว่า เป็นเรื่องที่ดีต่อคุณภาพชีวิตในระยะยาว แต่ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกเครื่องดื่มเสริมวิตามินซีในท้องตลาด เราลองถามตัวเองดูสักข้อหนึ่งสิครับว่า ความตั้งใจที่จะดื่มเครื่องดื่มเสริมวิตามินซีเนี่ยคืออะไร ประโยชน์ที่เราจะได้รับคุ้มค่าหรือดีพอสำหรับสุขภาพของเราแค่ไหน ถึงแม้ว่าเครื่องดื่มวิตามินซีจะหาซื้อได้ง่ายสะดวก ในราคาที่จับต้องได้ก็ตาม แต่ก็อาจจะยังไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายของเรา หรือแทนที่จะได้ประโยชน์จากวิตามินซีอาจได้น้ำตาลปริมาณสูงเข้ามาทดแทน พอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็น่าจะมีบทสรุปให้กับเครื่องดื่มเสริมวิตามินซีพอที่จะให้พวกเราได้รับทราบเลยครับว่า อยากดื่มก็ดื่มได้ แต่ควรดื่มแต่พอดี ส่วนเรื่องประโยชน์นั้นถ้าต้องการช่วยดับกระหายคลายร้อนเรียกความสดชื่น เครื่องดื่มวิตามินซีทั้งหลายก็น่าจะตอบโจทย์เหล่านี้ได้ดี เพียงแต่ วิตามินซีที่เขาใส่มาเนี่ยมันน้อยเกินไป อาจจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงได้ไม่มากนักถ้าหากเราต้องการให้ร่างกายได้รับวิตามินซีเสริมเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงได้จริงเนี่ย เราควรเลือกดื่มเครื่องดื่มเสริมวิตามินที่ให้ปริมาณวิตามินซีสูงถึง 1,000 มิลลิกรัม หรือเลือกเป็นวิตามินซีแบบเม็ดแทนก็ได้ที่สำคัญเนี่ยควรเลือกวิตามินซีคุณภาพสูงปลอดภัยและมีมาตรฐานการผลิตเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลาย จะตอบโจทย์ความต้องการได้ตรงเป้าที่สุดมากกว่าที่เราจะไปซื้อเครื่องดื่มที่ผสมน้ำตาลและน้ำอยู่ ซึ่งในยุคที่สุขภาพแข็งแรงอาจจะยังไม่พอ ภูมิคุ้มกันต้องแข็งแกร่ง เราต้องเริ่มต้นสุขภาพดีได้ด้วยตัวเองตั้งแต่วันนี้ เสริมภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับร่างกายของเราเนี่ยด้วยการ ทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ควบคุมน้ำหนักหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่จะทำให้ภูมิต้านทานอ่อนแอลงเช่น การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ ควบคู่ไปกับการทานวิตามินซีปริมาณสูง ที่มีไบโอฟลาโวนอยด์ซึ่งช่วยให้การดูดซึมวิตามินซีได้ผลดียิ่งขึ้น และอยู่ในร่างกายของเราได้นาน ไม่ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารเนื่องจากไม่มีความเป็นกรดในรูปแบบของการชงดื่ม เหมาะกับทุกเพศทุกวัย พกพาได้สะดวกไปได้ทุกที่ ในรูปแบบของซองเนี่ยเราก็พร้อมที่จะชงดื่ม และสามารถที่จะรับประทานได้ ทั้งครอบครัว ซึ่งตรงนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนพอเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วเราก็คิดว่า เราต้องเลือกหาเครื่องดื่มที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายเราให้มากที่สุดและวิตามินที่กำลังยอดฮิตอยู่ในปัจจุบันคือวิตามินซี แต่ ท่านลองกลับไปฟังดูอีกสักครั้งนะครับว่า สิ่งที่เราต้องการ ที่จะให้ตอบโจทย์ความคิดของเราก็คือการเสริมภูมิต้านทานของเราให้แข็งแรงนั้น มันสามารถที่จะ ช่วยเสริมได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าแต่ละขวดนั้น มันราคาค่อนข้างแพงพอสมควร ตัดสินใจกันเองครับว่าท่านจะเลือกแบบไหน Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ